จะเป็นเรื่องของการเคลื่อนที่นะครับของวัตถุนะครับ เนื้อหาหน่วยที่4นะครับ จะเป็นเนื้อหาถ้านั้นก็คือจะเป็นเนื้อหาเชิงฟิสิกส์มันจะมีความยากครูก็เลยเป็นห่วงก็เลยเนี้ยจะสอนนี้เพิ่มเติมนะครับ แต่เรื่องที่เราเรียนมานะครับ เรื่องระบบหรือว่าสารละลายนะครับนักเรียนสามารถดูวิดีโอแล้วก็ทำได้ครับ การเคลื่อนที่นะครับ จะเป็นการเปลี่ยนตำแหน่งของวัตถุ ในช่วงเวลาหนึ่งนะครับ เทียบกับตำแหน่งอ้างอิงนะครับ เทียบตำแหน่งอ้างอิงนะครับ เช่นอะไรบ้างหนึ่งก็คือเนี่ยรูปคนวิ่ง คนวิ่งมีการเคลื่อนที่ไหมครับ นักเรียนเปิดไมค์แล้วก็ตอบได้เลยนะครับ คนวิ่งมีการเคลื่อนที่ไหมครับ
มี
คิดว่ามีไหมครับ
ค่ะ
มี
มีค่ะ
มีนะครับ
มีครับ
รถเล่นไปนะครับ รถมีการขับนะครับ มีการเคลื่อนที่ไหมครับ
มีครับ
มี
มีค่ะ
การปั่นจักรยานนะครับ มีการเคลื่อนที่ไหมครับ
มี
มีครับ
มีครับ
อยู่แล้วค่ะ
มีนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับเขาจะเรียกว่าการเคลื่อนที่นะครับ การเคลื่อนที่นะครับ มันจะมีอยู่หลายแบบนะครับ แบบแรกเรียกว่าแบบเส้นตรงนะครับ แบบเส้นตรงก็แบ่งย่อยเป็น2แบบนะครับ แบบแรกจะเรียกว่าแนวระดับ แนวระดับหรือว่าเราเรียกอีกอย่างนะครับว่าแนวราบนะครับ ระดับหรือว่าแนวราบนะครับ เรียกได้2แบบนะครับ แนวราบคือแนวไหนก็คือแนวนอนอันนี้นะครับ ถ้าวัตถุมีการเคลื่อนที่ในแนวนอนนะครับ ก็เรียกว่าแนวราบ เช่นรถขับนะครับ มีการขับรถนะครับบนถนน การปั่นจักรยานนะครับ บนถนนหรือว่าการเดินนะครับ สิ่งเหล่านี้เราเรียกว่าการเคลื่อนที่แนวระดับ แบบที่นะครับ ต่อไปก็คือการเคลื่อนที่ของรถนะครับ รถไฟต่างๆ รถไฟฟ้านะครับ ก็เรียกว่าแนวระดับ แบบที่2นะครับ จะเป็นแนวดิ่ง แนวดิ่งก็คือการตกจากวัตถุนะครับ จากข้างบนลงมาข้างล่างแบบนี้นะครับ แนวดิ่งก็คือลงมาตรงๆแบบนี้นะครับ เขาจะเรียกว่าแนวดิ่งนะครับ เช่นอะไรบ้างก็คือการตกของผลไม้จากต้นนะครับ ที่มันสุกแล้วก็หล่นลงมา หรือว่าการปล่อยวัตถุจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนะครับ จะมีอยู่2แบบนะครับ แนวดิ่งกับแนวราบนะครับ ซึ่งจะเป็นการเคลื่อนที่แบบเส้นตรงนะครับ แบบแรก ครับแบบที่2นะครับ เรียกว่า projectile นะครับ projectile นะครับ หรือว่าเราเรียกอย่างว่าการเคลื่อนที่แบบเส้นโค้งนะครับ เส้นโค้งคืออะไรนะครับ ก็คือลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับ ถ้ามีการเคลื่อนที่ลักษณะแบบนี้จะเรียกว่า projectile นะครับ projectile หรือว่าวิถีโค้งนะครับ เช่นอะไรบ้างหนึ่งก็คือการชูตบาสนะครับ ลงห่วงเห็นไหมครับ ลูกบาสนะมีการเคลื่อนที่ดูที่วิดีโอนะครับ มันจะเคลื่อนที่แบบนี้นะครับปุ๊บแล้วก็ลงที่ห่วงครับ ก็จะเป็นการเคลื่อนที่แบบโค้งนะครับ ครับ ต่อไปนะครับ การยิงปืนใหญ่นะครับ การยิงปืนใหญ่ก็เหมือนกันก็จะเป็นการเคลื่อนที่แบบโค้งนะครับ รูปที่3ก็คือจรวดขวดน้ำนะครับ จรวดขวดน้ำที่เราแข่งในสัปดาห์วิทย์เห็นไหมครับ จะมีการปรับนะครับองศาตรงนี้นะครับ ไว้นะครับ แล้วก็ยิงนะครับ สิ่งเหล่านี้จะเรียกว่าวิถีโค้งนะครับ อะไรอีกบ้างครับที่เป็นการเคลื่อนที่วิถีโค้งที่นักเรียนเคยเจอ ครับ ลองยกตัวอย่างดูนะครับ มีอะไรอีกบ้าง
ยิงธนู ยิงธนู
ใช่ ยิงธนูนะครับ ก็เป็นการเคลื่อนที่วิถีโค้ง นะครับ อะไรอีกครับ การยิงปืนขึ้นบนฟ้าเป็นการเคลื่อนที่วิถีโค้งไหมครับ มีคนนะครับ ยืนอยู่เดี๋ยวเขา
เป็นค่ะ
เป็นนะครับ เนี่ยคนยืนตรงนี้นะครับ ยืนปุ๊บ ยิงปืนขึ้นไปนะครับ มันก็จะลงแบบนี้นะครับ ถ้ามีคนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเกิดอะไรขึ้น ลูกกระสุนนะครับ ก็จะลงมาบนหัวของเขาหรือว่าโดนศีรษะนะครับ ทำให้ตายนะครับ การยิงตรงนี้นะครับ ความแรงก็คือเท่ากับเราปืนนะครับ ไปยืนจ่อหัวเขานะครับ เหมือนตอนปีใหม่นะเมื่อก่อนเขาจะอนุญาตให้ยิงนะครับ ปืนนะครับ ขึ้นบนฟ้าได้ แต่เนื่องจากเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ ก็เลยห้ามนะครับ ครับ เด็กยืนฉี่เป็นไหมครับ การยืนฉี่เป็น projectile ไหมครับ
เป็นค่ะ
เป็นนะครับ เด็กผู้ชายยืนฉี่นะครับ การรดน้ำต้นไม้เป็นไหมครับ คิดว่า
เป็นค่ะ
เป็นนะครับ ถ้าเรียกว่า projectile นะครับ ก็คือเป็นวิถีโค้งนะครับ แบบที่3นะครับ เรียกว่าวงกลม วงกลมนะครับ ก็คือจะเป็นการเคลื่อนที่ของวัตถุรอบจุดนะครับ โดยจะมีจุดหนึ่งนะครับ รัศมีคงที่นะครับ การเคลื่อนที่รอบจุดจุดหนึ่งนะครับ รัศมีคงที่เช่นอะไรบ้าง อันนี้ตรงกลางนะครับ ก็คือโลกของเรานะครับ โลกของเราหมุนนะครับ ตลอด แล้วมีเส้นสีแดงนะครับ ก็คือเป็นแนวนะครับ การเคลื่อนที่ของดาวเทียมนะครับ ดาวเทียมนะครับ เคลื่อนที่รอบโลกก็เป็นวงกลมนะครับ รูปที่2นะครับ รูปที่2รูปอะไรครับ
ชิงช้าสวรรค์
ชิงช้าสวรรค์นะครับ ชิงช้าสวรรค์ก็เป็นการเคลื่อนที่แบบวงกลมนะครับ จุดศูนย์กลางก็คือตรงกลางนะครับ เห็นไหมครับ จะหมุนรอบจุดศูนย์กลาง อันที่3รูปอะไรครับ
กังหันลมครับ
ไอ้นะครับ
กังหันลมครับ
กังหันลมนะครับ ถูกต้อง กังหันลมก็เป็นการเคลื่อนที่แบบวงกลมนะครับ จุดศูนย์กลางก็คืออยู่ตรงกลางเห็นไหมครับ อะไรอีกบ้างที่เป็นการเคลื่อนที่แบบวงกลมที่เราเคยเจอในชีวิตประจำวัน ลองยก
ล้อ
การหมุน
ตัวอย่าง
รถยนต์ครับ
ของ มอเตอร์ไซค์
การอะไรนะครับ
การหมุนของล้อมอเตอร์ไซค์
ล้อรถ
การหมุนของล้อรถมอเตอร์ไซค์นะครับ การหมุนของล้อรถจักรยานนะครับ อะไรอีกบ้างนอกจากนี้ นอกจากการหมุนของล้อรถนักเรียนรู้จักรถไต่ถังไหมครับ รถไต่ถังก็เป็นการ
รถถัง
รถไต่ถังที่มันจะมีถังขนาดใหญ่เดี๋ยวเปิดให้ดู
รถถัง
เนี้ยอันเนี้ย
อ๋อรถ
เนี่ยอันนี้เขาจะเรียกรถไต่ถังนะครับที่เราเห็นก็คือเรียกว่าถังแล้วก็รถนะครับก็คืออยู่ข้างล่างแบบนี้นะครับ เห็นไหม รถวิ่งรอบถังครับก็จะเป็นการ เห็นมอเตอร์ไซค์ไหมครับวิ่งแบบนี้นะ การที่แบบนี้เขาจะเรียกว่า ครับ ครับต่อไปนะครับการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกนะครับฮาร์โมนิกอย่างง่ายนะครับหรือเรียกอีกอย่างว่าการเคลื่อนที่กลับไปกลับมานะครับ ตัวอย่างก็เช่นการแกว่งนะครับของลูกตุ้มนาฬิกานะครับ เรือไวกิ้งนะครับไวกิ้งที่เราเล่นในดรีมเวิลด์นะครับ จะมีการเคลื่อนที่นะครับกลับไปกลับมานะครับลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ ไปแบบนี้แล้วก็ กลับมานะครับ อีกอันหนึ่งก็คือชิงช้านะครับ การแกว่งชิงช้านะครับก็เป็นการเคลื่อนที่กลับไปกลับมานะครับ อะไรอีกบ้างที่เราเห็นในชีวิตประจำวันที่เป็นการเคลื่อนที่กลับไปกลับมา การสะกดจิต
ตุ๊กตาลมลุก
อะไรนะครับ
ตุ๊กตาลมลุก
ตุ๊กตาลมลุกใช่ครับกลับไปกลับมานะครับ อะไรที่เป็นการกลับไปกลับมานะครับ แบบนี้เขาจะเรียกว่าฮาร์โมนิกนะครับ สรุปนะครับการเคลื่อนที่นะครับจะมีอยู่4แบบนะครับ แบบแรกเรียกว่าแบบเส้นตรงนะครับจะมีอยู่2แบบย่อยนะครับก็คือแนวระดับหรือว่าแนวราบแล้วอีกแบบก็เรียกว่าแนวดิ่งนะครับแบบที่2เรียกว่า projectile นะครับ projectile ก็คือเป็นเส้นโค้งนะครับ แบบที่3เรียกว่าวงกลมนะครับวงกลมก็คือจะมีลักษณะก็คือวัตถุหมุนรอบจุดหนึ่งนะครับจุดใดจุดหนึ่งนะครับแล้วก็รัศมีคงที่จะเรียกว่าวงกลม แบบที่4เรียกว่าฮาร์โมนิกนะครับฮาร์โมนิกก็คือ เคลื่อนที่กลับไปกลับมานะครับ ครับอันนี้นักเรียนสแกนนะครับ เดี๋ยวลองสแกนเข้าไปดูนะครับ
นะครับก่อนอาจารย์
ทำได้ไหมครับหรือว่า เดี๋ยวครูส่งไปใน
เดี๋ยวผมเปิด
เพราะนักเรียนใช้โทรศัพท์ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวผมเปิด ใช่ครับผมใช้โทรศัพท์ว่าจะไปกินข้าว
เดี๋ยวคนที่พอสแกนได้นะครับ หรือว่าเข้าลิงก์ได้ก็เข้านะครับ เดี๋ยวครูส่งให้ก็ดูตรงนี้นะครับ จะเขียนว่าแสดงความคิดเห็นตรงนี้นะครับ ถ้าใครเข้าได้ก็เข้าไปกรอกนะครับ จะเป็นตัวเพิ่มนะครับ ตรงนี้นักเรียนกดเครื่องหมายบวกนะครับ จะมีแนวอยู่เห็นไหมครับ แนวระดับมีอะไรบ้าง นักเรียนก็โพสตัวอย่างลงไป แนวดิ่งนะครับ มีอะไรบ้าง ฮาร์โมนิกนะครับ หรือว่ากลับไปกลับมาก็เพิ่มไปนะครับ ครับ เดี๋ยวท้ายคาบค่อยนั้นก็ได้นะครับ เพราะว่านักเรียนใช้อันเดียวนะครับ จะมีปัญหาครับ ต่อไปจะเป็นเรื่องที่2นะครับ การเคลื่อนที่นะครับ การเคลื่อนที่นะครับของวัตถุนะครับจำเป็นนะครับ ต้องรู้ตำแหน่งของวัตถุณเวลาต่างๆนะครับ ซึ่งการบอกตำแหน่งของวัตถุนะครับ ต้องอ้างอิงนะครับ จุดใดจุดหนึ่งนะครับ เราจะเรียกว่าจุดอ้างอิงนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ ให้จุดที่0นะครับ ก็คือตำแหน่งของต้นไม้นะครับ ต้นไม้นะครับ ก็คือตรงนี้เราจะใช้ต้นไม้นะครับ เป็นจุดอ้างอิงนะครับ ดูที่ต้นไม้ ตอนเวลานะครับ8โมงนะครับ8:30นะครับ เด็กผู้ชายคนนี้นะครับ อยู่ห่างจากต้นไม้นะครับ ต้นไม้ก็คือ0นะครับ ก็คือจุดที่เราอ้างอิง ห่างจากต้นไม้มา25นะครับ25 เมตรนะครับ จากนั้นนะครับ พอเวลาผ่านไปเห็นไหมครับ เด็กผู้ชายก็เคลื่อนที่นะไปทางทิศตะวันออกนะครับ ทิศตะวันออกนะครับ ตรงนี้ก็คือ55ตอนนี้นะครับ เด็กผู้ชายห่างจากต้นไม้กี่เมตรครับ ทันไหมครับ ตอนแรกนะครับ เด็กผู้ชายนะครับ เห็นหัวกลมๆไหมครับ ตรงนี้ เด็กผู้ชายนะครับ อยู่ห่างจากต้นไม้25 เมตร พอเวลาผ่านไปนะครับ ก็คือ 8:45 นะครับ อยู่ห่างจากต้นไม้นะครับ55 เมตรนะครับ การที่เราระบุนะครับ ก็คือใช้จุดอ้างอิง ก็คือใช้ต้นไม้เป็นจุดอ้างอิงนะครับ แล้วก็อีกอย่างที่ต้องระบุก็คือทิศนะครับ อันนี้นะครับเขาบอกว่าเคลื่อนที่ไปทางขวาคือไปทางทิศตะวันออกนะครับ ต่อไปดูคำว่าระยะทางกับการกระจัดนะครับ สองคำนี้จะมีความแตกต่างกันนะครับ ระยะทางนะครับ distance นะครับ ก็คือความยาวนะครับ ตามเส้นทางนะครับ ของวัตถุนะครับ ทั้งหมดจะเป็นปริมาณสเกลาร์นะครับ ความยาวนะครับ หรือว่าระยะทางตรงนี้จะเป็นปริมาณสเกลาร์ใช้สัญลักษณ์ก็คือตัว S นะครับ ส่วนอีกแบบหนึ่งก็คือเรียกว่าการกระจัดนะครับ การกระจัดก็คือจะนับแค่2จุดก็คือจุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้ายนะครับ การกระจัดก็คือนับแค่ จุดเริ่มต้นนะครับ ไปหาจุดสุดท้ายนะครับ การกระจัดนะครับจะเป็นปริมาณเวกเตอร์นะครับ ความแตกต่างของสเกลาเวกเตอร์นะครับถ้าสเกลาบอกแค่ขนาดอย่างเดียวแต่ถ้าเวกเตอร์ก็คือต้องบอกทั้งขนาดแล้วก็ทิศทางนะครับเดี๋ยวตรงนี้จะมีสรุปตอนท้ายนะครับนักเรียนดูรูปแผนที่นะครับ ดูรูปแผนที่นะครับจะมีเส้นอยู่2เส้นนะครับเป็นเส้นสีฟ้านะครับกับสีเหลือง จุดเริ่มต้นของเราก็คือกรุงเทพมหานครนะครับกรุงเทพมหานครแล้วก็เคลื่อนที่ไปนะครับเป้าหมายของเราก็คือระนองนะครับ ระนองก็คือเป็นจังหวัดหนึ่งของภาคใต้นะครับอยู่ในประเทศไทยนะครับ จากรูปนะครับสีฟ้านะครับก็คือเรียกว่าระยะทางหรือว่าการกระจัดครับนักเรียน ถ้าระยะทางก็คือนับทั้งหมดนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานับทั้งหมดแต่ถ้าการกระจัดนะครับการกระจัดนับแค่2จุดก็คือเริ่มต้นกับสุดท้ายจะเป็นเส้นตรงนะครับ สีฟ้าเรียกว่าระยะทางหรือว่าการกระจัดครับ สีฟ้าเป็นระยะทางหรือว่าการกระจัดครับนักเรียน
ระยะทางค่ะ
ครับระยะทางเพราะอะไรครับ เพราะ
ก็มีการเลี้ยวไปเลี้ยวมา
ใช่มีการเลี้ยวโค้งนะครับแวะนะครับดูจากรูปนะครับออกจากกรุงเทพปุ๊บแวะเข้าไหนครับเข้าสมุทรสาครสมุทรสงครามแวะเพชรบุรีนะครับอ้อมไปเที่ยวนะครับ ตรงนี้นะครับหัวหินนะครับไปเที่ยวหัวหินที่ประจวบนะครับอ้อมไปเรื่อยๆนะครับจนไปถึงเป้าหมายนะครับระยะทางก็คือจะมีเส้นโค้งๆไหมครับเลี้ยวเท่าไหร่นะครับรับเท่าไหร่นะครับ มาถ้าเราเคลื่อนที่นะครับหรือว่าเดินทางนะครับแวะปั๊มอะไรนะครับแวะเข้าปั๊มอะไรก็นับหมดครับ แต่ถ้าการกระจัดก็คือเส้นสีเหลืองนะครับสีเหลืองนับแค่2จุดก็คือจุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็คือมุ่งตรงเลยนะครับ เริ่มต้นก็คือกรุงเทพนะไปที่ระนองเลยนะครับ ครับ เห็นความแตกต่างแล้วนะครับถ้าระยะทางก็คือย้ำอีกรอบนะครับ เป็นเส้นโค้งๆนะครับเลี้ยวหมดนะครับนับทั้งหมดการกระจัดนับแค่จุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้ายนะครับแค่2จุด มีโอกาสไหมครับที่ระยะทางการกระจัดจะเท่ากัน มีไหมครับ นักเรียนคิดว่ามีไหมครับ
ระยะทางไปทางตรงอย่างเดียวเลยเหรอคะ
ใช่ถ้าระยะทางเป็นทางตรงอย่างเดียวนะครับมีแค่2จุดก็คือจุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้ายนะครับระยะทางจะเท่ากับการกระจัดมีโอกาสเท่ากันนะครับ ครับเดี๋ยวดูรูปต่อไปนะครับ จะเป็นแผนที่นะครับ การเคลื่อนที่ของรถยนต์ครับจากตำแหน่ง A นะครับเห็นตำแหน่ง A นะครับตำแหน่ง A นะครับไป B ไป C นะครับ ตำแหน่ง A ไป B ไป C ตรงนี้เราเรียกว่าอะไรครับระยะทางหรือว่าการกระจัด
ระยะทางครับ
ครับระยะทางนะครับ A ไป B ไป C นะครับ ระยะทางเท่าไหร่ครับ A ไป B ไป C นะครับ ระยะทางกี่เมตรครับ
250
A ไป B ไป C A ไป B กี่เมตรครับ เห็นตัวสีชมพูแบบ60นะครับ60เมตร จาก B ไป C เท่าไหร่ครับ
90ครับ
90นะครับ บวก90 60บวก90ได้เท่าไหร่ครับ
150ครับ
ใช่ จะเป็น150เมตรนะครับ ต่อไปการกระจัดนะครับ การกระจัดถ้าเราอยาก A ไป C นะครับ การกระจัดของเราเท่าไหร่ครับ การกระจัดเท่าไหร่ครับ เห็น A ไหมครับ A ก็คือตรงนี้ไป C
100 เมตรครับ
ครับ ถูกต้องนะครับ ก็คือ100ตรงนี้ เห็นไหมครับ ตรงนี้เรียกว่าการกระจัด การกระจัดเพราะนับแค่ตรงนี้จุดเริ่มต้น A ก็คือจุดเริ่มต้นนะครับ ส่วน C ก็คือจุดสุดท้าย นับแค่2จุดนะครับ การกระจัดของเราก็คือ100แต่ถ้าระยะทางก็คือต้องเป็น150นะครับ หน่วยก็คือเป็นเมตรเหมือนกัน มันมีครับ ต่อไปนะครับ เป็นแผนที่นะครับ แผนที่การเดินทางนะครับ จากสนามบินดอนเมืองนะครับ อยู่ข้างล่าง บินไปสนามบินนะครับ เชียงใหม่ ระยะทางในรูปนะ มีกี่สีครับ มีกี่เส้นทาง เอาระยะทางก่อน
มีสามเส้นทาง
ระยะทางมีกี่เส้นทางครับ
สามเส้นทาง
3 ครับ
2ใช่ไหมครับ2หรือว่า3ระยะทาง
สามเส้นทางค่ะ
3นะครับ มีสีอะไรบ้าง
สีแดงสี
มี
สีแดงนะครับ
ฟ้าแล้วสีเทา
ฟ้าแล้วก็สีเทา
ใช่ สีแดงเป็นการเคลื่อนที่โดยรถยนต์นะครับ สีแดงนะครับ เคลื่อนที่ได้กี่กิโลเมตรครับ รถคันสีแดง เห็นไหมครับ
700 กิโลเมตรครับ
700 กิโลเมตรนะครับ รถคันสีเหลืองเคลื่อนที่ได้กี่กิโลเมตรครับ
730 กิโลเมตรครับ
700
730 แล้วอีกอันหนึ่งที่เป็นเส้นสีแดงนะครับ เคลื่อนที่ได้กี่กิโลเมตรครับ
560 กิโลเมตร
560 กิโลเมตร
560 กิโลเมตรครับ
560 นะครับ แสดงว่าระยะทางนะครับ ถ้าเราพูดถึงระยะทางก็คือเส้นโค้งๆจะมีแค่2เส้นนะครับ ก็คือสีฟ้ากับสีเทานะครับ จะเป็นสีฟ้ากับสีเทานะครับ ครับ สรุประยะทางนะครับกี่กิโลเมตรครับ อันนี้ สีฟ้ากี่กิโลเมตรครับ
700ครับ
ครับ 700นะครับ
700ครับ
แล้วอีกอันหนึ่ง
730ครับ
ครับ730นะครับ700กับ730นะครับการกระจัดของเราเท่าไหร่ครับ การกระจัดก็คือการเคลื่อนที่โดย เครื่องบินนะครับเท่าไหร่
560 กิโลเมตรครับ
560นะครับเห็นไหมครับถ้าให้นักเรียนเลือกเดินทางนะครับ3เส้นทางนะครับโดยรถยนต์นะครับคันสีแดงคันสีเหลืองแล้วก็เครื่องบินนะครับนักเรียนจะเลือกวิธีไหนครับ
เครื่องบินครับ
เครื่องบิน
เครื่องบินเพราะอะไรจึงเลือกเครื่องบินครับ
และ
มันถึงเร็วกว่า
ระยะทางมันสั้นค่ะ
ระยะทางมันสั้นกว่าครับ
สั้นกว่าถึงเร็วกว่า
ครับนอกจากระยะทางสั้นแล้วอะไรที่น้อยกว่าอีกด้วย
ประหยัด
เวลาครับ
เวลาครับ
เวลา
ครับถูกต้องนะประหยัดเวลาเห็นไหมครับนั่งเครื่องบินนะครับไปได้ตั้ง560กิโลเมตรนะครับ
เวลา
ถึงจุดหมายเหมือนกันใช้เวลาแค่1ชั่วโมงแต่ถ้าเป็นรถยนต์นะครับใช้เวลา9นะครับชั่วโมงนะครับหรือว่า 9.5 นะครับชั่วโมงการนับเดินทางแบบนี้ก็จะเป็นการประหยัดเวลานะครับ ครับสรุปก็คือการกระจัดนะครับก็คือ560นะครับกิโลเมตรดูรูปที่3นะครับ รูปที่3นะครับจะมีวิดีโอนะครับแปะอยู่ในกลุ่มนะครับนักเรียนเข้าไปดูได้นะครับจะเป็นการเดินทางนะครับรอบโลกนะครับของเฟอร์ดินานด์นะครับแมกเจลเลนนะครับเขาเดินทางนะครับจุดเริ่มต้นของเขานะครับก็คืออยู่ที่สเปน เห็นตรงนี้ครับจุดเริ่มต้นก็คือเริ่มต้นที่สเปนนะครับเคลื่อนที่นะครับตามลูกศรนะครับ เห็นไหมมาฝั่งนี้นะครับ มาทางมหาสมุทรแอตแลนติกนะครับอ้อมไปแปซิฟิกนะครับอันนี้ก็คือทวีป ข้างบนอเมริกาเหนือนะครับข้างล่างอเมริกาใต้อ้อมนะครับแล้วก็ไปฝั่งของโลกนะครับ ครับแล้วก็มาเสียชีวิตนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็เรือของเขาก็เดินต่อนะครับผ่านมหาสมุทรอินเดียนะครับตอนนี้ก็คือประเทศไทยนะครับ อ้อมแหลมมาลายูนะครับแล้วก็ผ่านทวีป แอฟริกานะครับแล้วก็กลับมาที่จุดเริ่มต้นนะครับถามว่าระยะทางนะครับของการเดินทางนี้เท่าไหร่ครับกี่กิโลเมตร ระยะทางเท่าไหร่ครับ
12,755ครับ
12,755นะครับอันนี้คือตัวเลขที่ครูสมมุตินะครับตัวเลขนี้ก็คือตัวเลขของความยาวนะครับรอบโลกนะครับ จริงๆนะครับมันมีการเลี้ยวโค้งก็จะมีเยอะกว่านี้นะครับอันนี้คือครูสมมุติขึ้นนะครับต่อไปการกระจัดของเรือนี้เท่าไหร่ครับ การกระจัดเท่าไหร่ครับ จุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้ายคือจุดเดียวกันไหมครับ
จุดเดียวกันครับ
ถ้าจุดเริ่มต้น จุดสุดท้ายเป็นจุดเดียวกันแสดงว่าการกระจัดเท่ากับ
ศูนย์
0นะครับถูกต้องนะครับ แสดงว่าการกระจัดก็คือตอบ0นะครับจุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้ายเป็นจุดเดียวกันนะครับการกระจัดเท่ากับ0นะครับหรือเราเรียกอย่างว่าไม่มีการอะไรครับเปลี่ยนแปลงของ จุดนะครับจุดที่เราสมมุติขึ้น ครับ แต่ถามว่ามีการเดินทางไหมก็คือมีนะครับ ตรงนี้จะเป็นการพิเศษหน่อยนะครับ ถ้าจุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้ายเป็นจุดเดียวกัน การกระจัดจะเท่ากับ0ครับ อันนี้เห็นไหมครับ โลกของเราก็จะหมุนไปเรื่อยๆ เรือก็เดินทางนะครับ สรุปนะครับ ปริมาณทางฟิสิกส์นะครับ จะมีอยู่2ประเภทนะครับ ปริมาณแรกเรียกว่าสเกลาร์นะครับ สเกลาร์จะพูดแค่ขนาดอย่างเดียว ถ้าพูดแค่ขนาดอย่างเดียวนะครับ เราเรียกว่าสเกลาร์ เช่นอะไรบ้าง ระยะทางนะครับ เห็นไหมครับ ระยะทาง มวล เวลา ปริมาตร ความหนาแน่น งาน แล้วก็พลังงานครับ จะเรียกว่าสเกลาร์ แบบที่2นะครับ เรียกว่าปริมาณเวกเตอร์ เวกเตอร์ก็คือบอกทั้งขนาดแล้วก็ทิศทางนะครับ เวกเตอร์บอกทั้งขนาดและก็ทิศทาง เช่นอะไรบ้าง เช่นการกระจัดนะครับ ความเร่ง ความเร็วนะครับ แล้วก็แรงโมเมนตัมนะครับ ความแตกต่างไหมครับ ถ้าบอกขนาดอย่างเดียวจะเรียกว่าสเกลาร์ แต่ถ้าพูดถึงทั้งขนาดแล้วก็ทิศทางครับ ทิศทางนี้หมายความว่าไงก็คือไปทางทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศตะวันออก ทิศตะวันตก หรือว่าเราบอกว่าไปทางซ้ายมือขวามืออันนี้ได้หมดนะครับ ครับ ความแตกต่างนะครับ เร็วเริ่มต้นแล้วก็กดยิงนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยเป็นการเล่น การเคลื่อนที่แบบนี้เป็นการเคลื่อนที่แบบไหนครับ
การเคลื่อนที่แบบแนวโค้งค่ะ
โค้ง ครับ หรือเรียกอย่างว่าอะไรครับ
แบบเส้นโค้งเส้นโค้ง
โปรอะไรครับ
โคไทยค่ะ
โปรเจกไทล์นะครับ ถูกต้อง